สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมาแนะนำวิธีการตีกิ๊บปูนเก่าแบบนี้นะบ้านหลังนี้ประมาณสัก 30-40 ปีแล้วนะตัวนี้นะ ทีนี้บางทีท่านอาจอยากเดินสายไฟนะฮะตีกิ๊บแบบเนี้ยนะบ้านของท่านอาจจะเป็นปูนเก่านะอยากตีกิ๊บเพิ่มจุดเพิ่มอะไรแบบนี้นะนี่ทำไมจะตีเข้าวะ เข้ามาดูคลิปของช่างแขกเนี่ยฮะเนี่ยวิธีการทำยังไงถ้าเกิดว่าเราใช้ตัวนำศูนย์นะนี่ผมเจียดอกโรตารี่อย่างดีนะนี่นะว่ามันจะต่อเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูสักรูก่อนนะเนี่ย ถ้าเกิดว่าต่อไม่เข้าผมก็จะมี วิธีที่สองนะอันนี้วิธีแรกใช่ไหมผมจะตอกให้ดูนะ ว่ามันจะเข้าไหมหรือมันจะแตกยังไง นะครับ เข้าแต่ว่าก็แตกนะอาจจะตีกิ๊บ ไม่ได้ก็อาจจะมีการหลุดนะ เนี่ยปูนจะแตกหมดเลยตัวนี้นะไม่ดีนะเห็นไหม เนี่ย เข้าไม่ลึกครับนะผมตีดูก่อน เดี๋ยวท่านจะไม่เชื่อเนี่ยเพราะเวลาเราตอก ตีกิ๊บไปอะนะมันมีโอกาสหลุด สูงมากนะตัว เนี่ย มันไม่ได้อะเนี่ยเวลาเราใช้ตะปูตีหลุดเลยแน่นอนเลยเนี่ยนะ มีวิธีนะฮะผมจะแนะนำท่านผู้ชมนะให้ท่านผู้ชมหาสว่านโรตารี่นะครับแบบนี้นะฮะไหมเนี่ย แล้วก็ใช้ขนาดของเบอร์ 6.5 นะครับเนี่ยนะ เบอร์ 6.5 เจาะไปเลยเราจะเอาตรงไหนเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ พอได้3รูแบบนี้เราก็จะใช้พุกประมาณเบอร์ 7ครับผมเนี่ย บอกช่างแขกทำมันจะยากไหมอันนี้แน่นหนาครับรับกันได้เลยแน่นหนา ผมเคยทำมาแล้วครับ ต่อไป เราเจาะไว้ก่อนแล้วก็เราก็มาใส่พุกแบบนี้นะเสร็จแล้วเราจะใช้ตะปูประมาณ6ขุนนะตะปูตีไม้นะธรรมดาเนี่ยนะ ตะปูตีไม้นะครับ เราก็ใช้ใส่กิ๊บไปอย่างนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะดูว่ามันจะแน่นขนาดไหน มันอาจจะ มันบางทีมันอาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ว่ารับประกันว่า แน่นแน่นมากครับนะ คุณเดิน ตีกิ๊บประมาณสัก กี่เส้นกันแล้วแต่นะเจาะไปก่อนเลยนะเจาะไปก่อนแล้วก็ มาใส่กิ๊บทีหลังครับผม มัวแต่ไปตีไอ้เนี่ย ตัวนำศูนย์ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นปูนเก่าครับผมถ้าเป็นปูนใหม่ หรือเป็นพื้นไม้นะมันก็ไม่มีปัญหาครับผมเนี่ย มีการหลุดครับดึงไงก็ไม่มีการหลุดนะเนี่ย เสร็จแล้วคุณก็เอามารีด ไอ้สายไฟเรียบร้อยนะเสร็จแล้วคุณก็มาใส่กิ๊บเลยเนี่ย นะ บางทีท่านผู้ชมอาจจะ คิดไม่ออกเหมือนกันว่าเอ้ย ปูนเก่านี้เราจะใช้อะไรดีวะ ที่มันเหมาะสมนะหรือว่ามันอาจจะแบบ ใช้ได้นานอ่ะนะเวลาเราไปเพิ่มจุดอะไรสักอย่างเนี่ยถ้าเกิดเพิ่มจุดปุ๊บแล้วมันไปหลุดไปอะไรเนี่ยมันดูแบบ น่าเกลียดใช่ไหมฮะ ประมาณนี้เห็นไหม ก็ แข็งแรงครับผมนะจะกี่เส้นก็ได้นะ เนี่ยเจาะประมาณขนาดนี้แล้วใช้พวกเบอร์7คุณไม่มีปัญหางอสายอะไรไม่มีการหลุด ได้หมดครับผมนะ นะ ลองมาทำตามช่างแขกดูครับเป็นปูนเก่านะครับนะปูนเก่า ปูนกี่ปีหรือว่าปูนแข็งขนาดไหนถ้าเกิดเราเจาะไปนำไปก่อนแบบนี้ใช้ ดอกสว่านโรตารี่นะครับประมาณเบอร์ 6.5 นะครับใช้พวกเบอร์7นะ แล้วก็ใช้ ตะปูนะฮะ เบอร์ไอ้6 หุนนะครับผมแล้วก็ไอ้กิ๊บเนี่ยเราก็วัดขนาดมันประมาณเบอร์1ครับ ผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลายท่านนะที่อยากจะตีกิ๊บนะปูนเก่านะ แต่ว่าตีไม่ได้นะหลุดตลอดนะก็สามารถ มาดูคลิปของช่างแขกได้นะฮะใช้อะไรทำวิธีการทำยังไงง่ายๆไม่ได้ยากครับผมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่างแขกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ